การรักษาสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวัน สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ การรักษาสิ่งแวดล้อมจึงไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในสังคม การดูแลสิ่งแวดล้อมสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัวในชีวิตประจำวัน การลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองเช่น การปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน การประหยัดน้ำ และการเลือกใช้ถุงผ้าหรือแก้วน้ำส่วนตัว สามารถช่วยลดปริมาณขยะและลดผลกระทบต่อธรรมชาติได้ นอกจากนี้ การแยกขยะและนำวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ยังช่วยลดปัญหามลพิษและรักษาทรัพยากรให้คงอยู่ยาวนาน การรักษาสิ่งแวดล้อมยังช่วยสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับตนเองและคนรอบข้าง เมื่อทุกคนร่วมมือกัน โลกของเราจะน่าอยู่และปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดังนั้น การรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของเราและคนรุ่นต่อไปค่ะ